โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะดีแล้วเองโดยชอบพระองค์ใดแนะข้าพเจ้าถึงแล้วพวกข้างหลังด้วย แต่เข้าไปเลยเข้าไปเลยครับ ก็ทุกครั้งทุกคราเลยเนาะเออนะครับนะครับก็ทำบุญเข้าพรรษา เพลก็นะครับทำบุญครบรอบวันมรณภาพของหลวงปู่ แต่ก็นะครับสองวาระสองบุญด้วยกันวันนี้นับว่าเป็นบุญเหลือล้นเป็นกุศล ก็ได้มีท่านพระครูวิสุทธิธีราจารย์ประธานสงฆ์องค์ท่านเจ้าว่า ก็จะได้เป็นผู้นะครับ อบรมนะครับแล้วก็สั่งสอนแล้วก็นะครับให้ความรู้ในนะครับเรื่องพระธรรมวินัยกับพระนะครับ
สวัสดีครับ ผมสังวาลพัฒนผล คณะกรรมการ ฝ่ายบัญชีของวัดบางเตยกลางครับ
อ่าครับพี่วันนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับว่ามาถ่ายทำเล่าเรื่องราวประวัติของอ่าหลวงปู่หอมนะฮะวันนี้เป็นวันอะไรครับ
ครบรอบ วันมรณะ สิบห้าปี ของหลวงพ่อหอม คือเท่าที่ผมมาเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อ ผมเข้ามาบวชตอนผมอายุยี่สิบเจ็ด ที่วัดบางเตยกลางนี้ ก็สามสิบกว่าปีที่อยู่กับท่านมา คือ ท่านมรณะ เมื่อปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบ อายุเก้าสิบเอ็ด มรณะที่โรงพยาบาล นนทเวช เวลาประมาณบ่ายสองเศษๆ นะครับจากนั้น เราก็ได้นำสรีระสังขารของท่าน กลับมาบำเพ็ญกุศลที่ศาลาของวัดบางเตยกลาง ก็ตั้งแต่นั้นมา จนถึงปัจจุบัน วันนี้เป็นวันครบรอบสิบห้าปี ของท่านหลวงพ่อหอม
อ่า
ซึ่งวันนี้เป็นตรงกับวันเข้าพรรษาพอดีเวียนมาบรรจบ ผมก็จำไม่ได้ว่ากี่ปีที่มามาจบให้ครบวัน ปีนี้เป็นวันที่วันเข้าพรรษาซึ่งตรงกับวันนี้ นะครับอันนี้คือประวัติของหลวงพ่อย่อๆ
ครับวันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับที่เคารพนับถือหลวงพ่อนะฮะ
นะครับคือนี่เราจัดงานกันแบบวันเดียวปกติเราจะจัดงาน คือสิบสอง สิบสาม สิบสี่กรกฎาคมของทุกปี แต่เนื่องจากวิกฤตของโควิด ที่มันแพร่ระบาดประเทศไทยประมาณสองปีสามปีแล้ว เราหยุด แต่เราจัดกันวันเดียวคือวันที่สิบสี่กรกฎาคมวันเดียวคือวันมรณะ จะมีโรงทานซึ่งชาวบ้านเป็นทั้งศิษยานุศิษย์ และคนที่หากินอยู่ในละแวกนี้ที่เคารพและศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อหอม เขาก็จะนำโรงทานมาเลี้ยงอาหารก็หลากหลายชนิดและแต่ที่ทุกคน จะมีกำลังศรัทธามาเลี้ยงก็โรงทานวันนี้ก็ประมาณสี่สิบกว่าโรง
ครับ
นะครับแล้วก็ข้างบนนี้บนหอสวดมนต์ ก็มีพระสงฆ์ทรงธรรมศักดิ์สิบรูป เจริญพุทธมนต์ แล้วก็มีพระที่มานั่งฉันเพลก็ประมาณอีกห้าสิบกว่ารูป นะครับก็คือทำบุญ เลี้ยงเพลและอุทิศส่วนกุศลให้กับหลวงพ่อ ก็ศิษยานุศิษย์ทุกคน ก็ร่วมมือร่วมใจกันนะครับที่จะทำบุญครั้งนี้ เพื่ออุทิศให้แก่หลวงพ่อแล้ววันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ
อ่า ครับครับพี่วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตพี่อ่าเล่าเรื่อง หลวงปู่ที่นอนในในเขาเรียกโลงแก้วหรือเปล่าครับ
ครับ
อ่าเชิญเชิญครับพี่
ที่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 โรงในที่นอนเนี่ยอยู่ใน ในโรงแก้วนี้นะครับ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นเป็นรูปรูปปั้นเนาะของหลวงปู่หอมใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นรูปปั้นเรซิน
ครับครับ
รูปปั้นเรซินของหลวงพ่อหอม แต่ที่ในหีบนี้คือ ในโรงนี้คือร่าง คือสรีระของท่านนะครับสรีระที่แท้จริงของหลวงพ่อ
อันนี้เป็นโลงแก้วเหรอครับเนี่ย
อันนี้เป็นโลงแก้วนะครับ
อืม
อันนี้คือสรีระนะครับที่ท่านมรณะมา สิบห้าปีของครบรอบวันนี้พอดีนะครับ
ครับ
นี่คือสรีระของพ่อหอม
ครบรอบสิบห้าปีนะที่ทำบุญ
ครับ
อ่าเลี้ยงพระจำนวนห้าสิบลูก
ห้าสิบกว่ารูปครับ
ห้าสิบกว่าลูกนะครับ อ่ามีส่วนไหนที่จะโปรโมทให้ทางวัดนะฮะที่ก็
คือ
จุดไหนมีจุดไหนมั่งครับที่ทางวัดที่วัดหลวงพ่อวัดบางเตยกลาง
คือจะเอาเป็นวัตถุมงคลหรือเป็น ถ้าวัต
อ่ายังเดี๋ยวเขาถามนะยังหลวงปู่หอมนี่ดังวัตถุมงคลรุ่นไหนฮะ
คือวัตถุมงคลของหลวงพ่อ
ครับ
คือ ทุกรุ่น
อ๋อ
คือ ดีหมด
ครับ
เพราะลูกศิษย์แต่ละคนก็คือ อ่าต้องการสะสม ก็มีตั้งแต่เหรียญกับพระเนื้อดิน
ครับ
อย่างเช่นในคอผมนี่เอาคร่าวๆ ที่นี่ให้ดูได้เลย องค์นี้เป็น เขาเรียก อ่า บึงสัมพันธ์
อ๋อ
แต่องค์นี้ลักษณะพิเศษคือเป็นบึงสัมพันธ์ตัดขอบ
ครับอันนี้รุ่นที่หนึ่งป่ะฮะ
ไม่ใช่ครับนี่เขาเรียกพระบึงสัมพันธ์ แต่องค์เนี้ย จะมีหนึ่งเดียว ผมว่าในโลกเลยก็ว่าได้เพราะว่าองค์นี้หลวงพ่อทำเป็นรองพิมพ์
ครับ
แล้วไม่คือซึ่งพระองค์นี้ไม่ใช่ของผม เป็นหลานเป็นพระของหลานหลวงพ่อคือผมขอเอ่ยนามได้นะครับ
ครับครับ
ของพี่ไพโรจน์งามทรัพย์ซึ่งเป็นทั้งหลานเป็นทั้ง ศิษย์ผู้ดูแลใกล้ชิดคนขับรถให้หลวงพ่อ เขาเมตตาผม เขาเห็นผม
ครับ
ศรัทธาในหลวงพ่อท่านก็
อ่า
ให้ผมมาตรงนี้
พี่พี่มาอยู่นี่กี่ปีแล้วฮะ
ผมมาอยู่นี่ประมาณสามสิบห้าปี
สามสิบห้าปี
ครับ
ก็ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อย
พันห้าร้อย สามสิบต้นๆ
สามสิบต้นๆเนาะ
ครับ
นานพอสมควรนะฮะ
ครับ
ก็ครับนี่ก็คือวัดบางเตยกลางนะครับที่ท่านผู้ชมที่ได้เห็นนะคืออันนี้คือรูปเหมือนของหลวงปู่หอมนะครับส่วนอยู่ในโลงแก้วนั่นคือ สรีระ ของหลวงปู่นะครับ ท่านใดนะครับที่มีจิตศรัทธานะครับที่อยากจะมาสักการะบูชาหลวงปู่หอมนะครับก็จะมาเจอพี่
สังวานพัฒนาผล
พี่ พี่สังวานนะครับพี่สังวานดูแลผมเห็นด้านล่างมีใครฮะ
มี มีที่ด้านล่างจะมีรูปเหมือนของบุรพาจารย์
ครับ
มี หลวงปู่ทวด สมเด็จพระพุทธจารย์โตแล้วก็รูปเหมือนของหลวงพ่อหอม ที่หล่อเป็นทองเหลืองและอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือ
ครับ
ไอ้ไข่วัดบางเตยกลางหรือลั่นอยู่ตอนนี้
อ่ะครับเดี๋ยวเราลองไปดูว่าพี่ไอ้ไข่อยู่จุดไหนยังไงสำคัญยังไงแต่พี่
ได้ครับ
เล่าประวัติให้ผมฟังหน่อย
ได้ครับ
อ่าครับผมครับ
ครับครับมีมีคนมามีโชคลาภกันแทบทุกงวด
อ่าครับ
ครับ
เรื่องคอหวยใช่ไหม
ทั้งด้านหน้าที่การงานแล้วแต่ ขายที่ดิน
อ๋อ ครับ
แล้วแต่คนจะขอ
ครับ
ขอได้ไหวรับครับ
ตรงจุดที่นี่ไหม โอ้โหเต็มเต็มแล้วนะไข่นะฮะ
อันนี้คือจุดที่ไหว้พระ
ครับ
ของวัดบางเตยกลางที่ประชาชนทุกคนก็คือมา
อันนี้ หลวงปู่ทวด
ก็มาขอพรหลวงปู่ทวด
อันนี้นี่อันนี้อะไรฮะ
หลวงพ่อสังฆจาย
ครับ
ถ้าเห็นด้านบนนั่นคือหลวงพ่อโสธร
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อโตวัดบางพลีที่เห็นองค์ต่ำๆนะครับ
ครับผมครับ
และนี่คือหลวงพ่อสังฆจาย หลวง หลวงปู่ทวด สมเด็จพุทธจารย์โตแล้วก็รูปเหมือนหลวงพ่อหอม
ครับ
ทองเหลืองแล้วอีกเอานั่นคือพ่อหมอพ่อโปชีวกหมอรักษาพระพุทธเจ้านะครับ
อ่าครับพี่
ไปวัดบางเตยกลาง นี่นะครับเป็นไฮไลท์ของวัดบางเตยกลาง คือเดิมทีเนี่ยกระแสของไอ้ไข่ดังมาก
ครับ
ทุกคนเข้าใจ ก็ มีคนอยากจะกราบไหว้พอดี อ่าท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนั้นท่านพระครูวิสุทธิธีราจารย์หรือพระอาจารย์อนงค์นะ ท่านก็ดำริกับผู้ช่วยเจ้าวาด ว่าเราทำไอ้ไข่กันไหม ก็ให้ผู้ช่วยลงไปที่นครศรีธรรมราช ไปขอกับ ที่วัดดั้งเดิมเขาเลย แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็มาปั้นหุ่น แล้วก็จัดพิธีพิธาพิเศษรูปเหมือนเนี่ยหุ่นองค์นี้ในโบสถ์ของวัดบางเตยกลาง โดยท่านพระครูปทุมธีรคุณเจ้าวัดวัดสุราษฎร์รังสรรค์ หรืออาจารย์มูลบัดนี้ท่านมรณภาพไปแล้วแต่ถ้าท่านอยู่ยังวัดสุราษฎร์อยู่
อ๋อครับ
ก็ทำการพุทธาภิเษก แล้วก็อัญเชิญขึ้นมาตั้งอยู่ณที่นี้ คือ ไอ้ไข่เป็นไฮไลท์ของวัดบางเตยกลางคือเขาบอกว่าขอได้ไหว้รับ คนจะมาขอทั้งโชคลาภ ทั้งค้าขายทั้งเรื่องงาน แม้กระทั่ง คู่ครอง มีน้องคนหนึ่ง
อ๋อขอได้หมดเลยเปล่าฮะ
ขอได้ไหว้รับแล้วครับ เนี่ย
ตอนตอนนี้ที่ไฮไลท์สุดคือวันที่สิบหกนี้
ครับ
แม่นยำ
ครับเอาเลยครับ งวดที่แล้วเพจของตั้มสตอรี่เขาจุดธูปได้ศูนย์หนึ่ง
ครับครับ
เพจของตั้มสตอรี่นะครับถ้าใครไม่เชื่อไป replay เพจของตั้มสตอรี่
ครับครับแล้วงวดงวดนี้ฮะ
จุด จุดได้ธูปได้ศูนย์หกหนึ่งหวยออกข้างล่างหกหนึ่ง
ครับ
งวดนี้ ตั้มไปดูเพจตั้มสตอรี่ผมมีคนจุดประทัดเองนะครับ
ครับครับ
นี่คือเลขหางประทัดนะครับ สามห้ากับเก้าสี่ศูนย์
อันนี้สองตัวสามห้า
ครับ
เก้าสี่ศูนย์นี่
คือสามตัว
อ่าที่ที่ด้านหลังนี่คือเห็นนี่คือที่มาถวาย
อันนี้คือด้านของแก้บน
อ๋อ
เป็นชุดทหารชุดทหารนะครับ
ครับครับ
อันนี้เป็นไก่ น้ำแดง เลยครับอันนี้น้ำแดง
อืม
น้ำแดง แล้วก็จะมีประทัดที่อยู่ในกล่องทางด้านโน้นและอันนี้ขนมเปี๊ยะนะครับ
อ่าครับ อ๋ออันอันนี้ของที่มาถวายทั้งหมดป่ะฮะ
ครับอันนี้ของที่ทางวัดเตรียมไว้ให้
ครับครับ
อันจุดนี้คือของทางวัดเตรียม พอเตรียมเสร็จปุ๊บมาถวายเราก็จะให้เกียรติตรงนี้
อ๋อครับครับ
ด้านนี้อันด้านนี้ก็คือของเล่นที่เขามาแก้บน
ครับ
ครับนี่คือ
อืม ก็พี่จะฝากอะไรทางช่องอ่าช่องลุงบน Channel หน่อยครับ
คือ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือว่า ความเชื่อของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่ถ้าท่านเชื่อและท่านศรัทธา ในบารมีของสมเด็จในบารมีของอ่าในศาสนาของเราคือศาสนาพุทธ และในบารมีของหลวงพ่อหอม อ่าเทพเจ้าแห่งวัดบางเตยกลางนะครับ ก็ขอเชิญให้ท่านมาท่องเที่ยวและมาไหว้ อ่ามาไหว้สรีระสังขาร อันไร้วิญญาณของพ่อได้ และอีกครั้งหนึ่งไฮไลท์คือไอ้ไข่วัดบางเตยกลาง
ครับ
คือถ้าไม่มีหลวงพ่อหอมก็ไม่มีไอ้ไข่ เพราะว่าหลวงพ่อได้ เป็นผู้สาธารณูปการของวัดบางเตยกลางแห่งนี้ถึงแม้จะท่านจะมรณะไปสิบห้าปี วันนี้ก็ประชาชนก็คึกคักท่านก็คงเห็นกันอยู่ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมขอฝากก็คือศรัทธาบารมีนะครับของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ถ้าคุณมีศรัทธาคุณบารมีเรารอรับยินดี สายทานน้ำใจของท่านสู่วัดบางเตยกลางอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีขอให้ทุกคนมีโชคลาภนะครับจากผมสังวานพัฒนผล คณะกรรมการวัดบางเตยกลางแผนกบัญชีขอให้ทุกคนมีโชคลาภนะครับทุกคนทุกคนครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าครับตอนนี้ผมก็ได้มาพูดคุยกับพี่สังวานแล้วพี่สังวานก็เล่าประวัติ ประวัติอย่างถี่ยิบเลยนะฮะก็นี่แหละครับผมจะถ่ายภาพให้พี่น้องได้ชมนะว่า วัตถุมงคลนะครับก็อยู่ในตู้จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยดูแลนะครับแล้วก็มี พี่น้องที่มาสักการะบูชานะครับวันนี้ก็ยังหลั่งไหลเข้ามานะพี่นะ ครับหลั่งไหลเข้ามานะครับ ครับ ไม่ขาดสายนะครับแต่ละวันนี่ยิ่งวันใกล้หวยออกยิ่งหนักนะฮะ อ่าครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่อ่าช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ครับ ก๋วยจั๊บใช่ไหม อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นทอดนะครับ
ลูกชิ้นทอดค่ะ
อ๋อลูกชิ้นทอดเจ้าเก่าเนาะ
เจ้าเก่าค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้จาก ชื่ออะไรครับที่ที่มาเลี้ยงครับ รจนานะครับ ก๋วยจั๊บรสคุณรจนานะครับวันนี้ครับ
รจนา
สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกินนะต้องใส่ถุง
กินยังกินยัง
อ่าครับวันนี้ก็มาตรงที่ร้านผัดผัดหมี่เนาะ
มีค่ะไม้แก้วมาเลี้ยงผัดหมี่โบราณ
ครับ
ค่ะ
วันนี้คนเยอะมากนะวันนี้เนาะ
เยอะค่ะเยอะค่ะ
อ่าวันนี้มีผัดผัดผัดอะไรนะเขาเรียกผัดหมี่
ผัดหมี่โบราณค่ะ
ผัดหมี่โบราณ
ให้พี่ไปเลย
อืมน่ากินเนาะ เหลือสักห่อหนึ่งนะ <laughs> พูดเล่น อ่าครับ ก็ร่วมแรงร่วมใจกันเนาะวันนี้ก็มาทำโรงทานนะครับขอให้โมทนาสาธุขอให้ร่ำรวยต่อไปนะครับ อ่า นี่ครับบรรยากาศนะครับตอนนี้เราผมก็อยู่ที่วัดบางเตยกลางนะครับเพื่อที่จะมา อ่าถ่ายทำวัน อ่ามรณภาพ อ่าของหลวงปู่นะครับครบรอบสิบห้าปีนะครับ ขอบคุณมากครับ นี่ครับผัดหมี่โบราณนะครับของคุณ ผัดหมี่โบราณอ่อนครอบครัวไม้แก้วนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวโค้ชถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป เฮ้ยโอ้โหถ่ายถ่ายดูยินดิ
อ่าสวัสดีครับ
ครับ
อ่านี่ครับ พี่ใหญ่ฮะ อีกร้านหนึ่งคือร้าน อ่าคุณพวงลูกชิ้นทอดนะครับมาดู นี่ครับความอร่อยที่ อ่าพี่น้องของเรานะครับแถวยาวเหยียดนะครับ
พร้อมแล้วครับที่จะเจริญสมาธิยานุสติที่มาบอก
เจ้าของท่านที่ว่าของ นี้เตรียมลูกชิ้นมาเยอะเปล่าครับ
ห้าสิบโลห้าสิบกว่าโลค่ะ
ห้าสิบกว่าโล อืมเอ้าทำไมลูกใหญ่อย่างเงี้ย
ชิ้นระเบิดค่ะ
ฮะ
ชิ้นระเบิดค่ะ
ลูกชิ้นระเบิดนะครับนี่ฮะ น้ำจิ้มอร่อย
ค่ะ
สูตรใครครับ
เดี๋ยวต่อให้ดู
แม่พวงค่ะ
อ่าเปิดเปิดเปิดหน้านะครับเดี๋ยวจะได้เห็นทางทางสื่อครับ
สุภาพ
อ่าจะได้ดูว่านี่แหละครับสุดยอดจริงๆครับ ขอบคุณนะครับ
เลยนะ
อีกร้านหนึ่งคือร้านกล้วยทอดคุณบุญเหลือนะครับเจ๊แว่นนะครับและเพื่อนๆนะครับ
นาสกา
นี่ครับดูชมหน้ากล้วยทอดนะครับ
สังฆังอภิโพธยามิ
ตอนนี้ผมอยากดูเจ้าของครับคนที่ใจบุญนะที่เลี้ยงโรงทานคนนี้ป่ะครับ
ภะคะวันตังอภิวาเท
ไม่ใช่ผมเป็นคนทำ
อ๋อเป็นคนทำ
กินได้ไม่อร่อยมาก
สวากขาโต
ครับ
กินได้
ภะคะวะตาธัมโม
ลองลองกินนะครับ
ธัมมังนัมสสา
อ่าครับครับ
มิ
อ่าครับครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
อ๋อนี่บริการเองใช่ไหมตักเองใช่เปล่าฮะ
ทุกาสาทุกาสา
เป็นไง อร่อยไหมครับลองกินดูยังฮะ
มายังพันเตวิสุวิสุรัตนาทายะ
อ่าขอบคุณนะครับ
ทิสรเนนะสหปัญจศีลานิย
นี่เป็นร้านกล้วยทอด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกล้วยทอด แต่เดี๋ยวดูดูดูสมหน้าหน้าคนนะฮะ อ่าสวยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ทอดทำทำกล้วยทอดขายมากี่ปีแล้วฮะ
จะได้รู้ว่ากล้องด้วย
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ระวังสับมือตัวเองนะ ระวังสับมือตัวเองนะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทำกล้วยทำอาหารอร่อย
สังฆังสรณังคัจฉา
แม่ค้าคงไม่อร่อยแล้วล่ะ
ครับทำไมฮะ
มิ
หมดยางแล้ว
อ๋อหมดน้ำยาแล้วอ๋ออันนี้ร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจ
คุณ
ร้านครอบครัวเหิมจันทร์
ฉาม
อ๋อครับครับ วันนี้ลงทานเนาะ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
ขออนุญาต ถ่ายนะครับ